เรื่องเล่าฝังจิต The Abyssal Cavern of Flesh เสียงกระซิบจากหมู่บ้านใกล้ถ้ำ หมู่บ้านห่างไกลที่ซ่อนอยู่ในหุบเขาหินปูน มีบรรยากาศอึมครึมราวกับถูกกาลเวลาหยุดนิ่ง หลังคาไม้ไผ่เก่าคร่ำครา เสียงลมพัดลอดช่องฝาไม้เกิดเป็นเสียงหวิววังเวง และท่ามกลางความเงียบสงัดนั้น ผู้คนในหมู่บ้านกลับเอ่ยเตือนด้วยน้ำเสียงต่ำ เหมือนกลัวว่าบางสิ่งในภูเขาจะได้ยิน อย่าเข้าไปในถ้ำสาบเงา มันไม่ใช่ที่ของมนุษย์ คณะสำรวจ5คนที่มาถึง นักธรณีวิทยาชายวัยกลางคนชื่ออานันต์ นักชีววิทยาทะเลสาวชื่อด็อกเตอร์มีนา นักมานุษยวิทยาสมภพ ช่างกล้องสารคดีชื่อเกียร์ และไกด์ท้องถิ่นชื่อปู่แสง ต่างมองหน้ากันด้วยสีหน้าไม่มั่นใจนัก ถึงแม้ทุกคนคุ้นชินกับเรื่องเล่าท้องถิ่น แต่แววตาของชาวบ้านที่เล่าออกมานั้น จริงเกินกว่าจะเป็นแค่เรื่องเล่า คืนนั้นขณะพวกเขาพักในบ้านไม้ใกล้ชายป่า เกียร์นอนไม่หลับ เสียงหยดน้ำดังติ๋ง ติ๋ง แทรกเข้ามาในความเงียบ เขาคิดว่ามันเป็นเพียงเสียงน้ำจากหลังคารั่ว แต่ไม่นานเสียงนั้นกลับชัดเจนขึ้น ไม่ใช่แค่หยดน้ำตกกระทบพื้น แต่เหมือนเสียง ถ้อยคำที่ผสมมากับจังหวะหยด ติ๋ง ติ๋ง กลับมา กลับมา เกียร์สะดุ้งลุกพรวด มองรอบห้อง ไม่มีใครตื่น ทุกคนหลับสนิท เขากุมหัวหายใจหอบ เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เสียงที่ดังขึ้นจากข้างนอก แต่มันดังอยู่ในหัวของเขาเอง ตอนเช้าตรู่เขาเล่าให้เพื่อนๆฟัง แต่ไม่มีใครใส่ใจนัก อานันต์หัวเราะเบาๆ บอกว่าคงเป็นอาการเครียดจากการเดินทาง ด็อกเตอร์มีนาก็เอ่ยปลอบว่าอาจเป็นเสียงหูแว่วจากความเหนื่อยล้า แต่ปู่แสงเงียบอยู่นาน ก่อนจะพูดช้าๆว่า เสียงนั้นมันเรียกหาเหยื่ออยู่เสมอ ใครได้ยินมักไม่เคยมีใครรอดกลับมา บรรยากาศทั้งกลุ่มพลันเงียบกริบ ทุกคนหลบสายตากัน แต่ก็ไม่มีใครยอมถอยจากแผนการสำรวจถ้ำสาบเงา เพราะความกระหายความรู้และชื่อเสียงนั้น มีแรงดึงดูดยิ่งกว่าเสียงเตือนใดๆ และในคืนนั้นเอง ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มการเดินทางในวันรุ่งขึ้น เกียร์ได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ชัดเจนกว่าเดิม คราวนี้ไม่ใช่เพียงคำว่า กลับมา แต่เป็นถ้อยคำที่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ลึกลงมา ใต้ภูเขามีทะเล ทะเลที่เก่าแก่กว่าท้องฟ้า เขานอนนิ่งด้วยดวงตาเบิกโพลง หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังจมลงไปในผิวน้ำมืดที่ไร้ก้นเหว รุ่งเช้า แสงแดดอ่อนลอดผ่านสายหมอกลงมาปกคลุมหมู่บ้าน เสียงไก่ขันไม่อาจกลบความอึดอัดในอกของเกียร์ได้ เขายังจำเสียงกระซิบเมื่อคืนได้ชัดเจน ทุกถ้อยคำเหมือนหยดน้ำซึมเข้าไปฝังในสมอง คณะสำรวจเริ่มออกเดินทาง ปู่แสงนำทางไปยังเชิงเขา เส้นทางเต็มไปด้วยไม้เลื้อยที่พันกันแน่นเหมือนเส้นเลือดดำของร่างกายมหึมา อานันต์ย่อตัวลงสำรวจหินปูนตามทาง เขาตื่นเต้นที่พบร่องรอยการกัดกร่อนที่ไม่ควรปรากฏในภูมิประเทศนี้ ราวกับน้ำจำนวนมหาศาลเคยพุ่งไหลออกจากภูเขาในอดีตกาล ไม่นานนัก พวกเขาก็มาถึงปากถ้ำซุ้มกว้างมืดมิดที่ถูกโอบล้อมด้วยหินงอกหินย้อยลงมาเหมือนฟันที่พร้อมจะกบเหยื่อ เสียงลมเย็นพัดออกมาแผ่วเบา แต่ว่ามีกลิ่นคาวเค็มปนเน่า คล้ายกลิ่นทะเลที่เน่าเปื่อย ทำไมกลิ่นมันเหมือนอยู่ริมชายหาดเลย ดร.มีนากระซิบพลางขมวดคิ้ว ปู่แสงหยุดเดินแล้วก้มศีรษะต่ำ ริมฝีปากขยับราวกับสวดมนต์ภาษาที่คนอื่นฟังไม่เข้าใจ ก่อนหันกลับมาพูดเสียงแหบพร่าว่า นี่ไม่ใช่เพียงถ้ำ มันคือประตูที่เชื่อมกับทะเลที่ไม่มีใครควรเห็น ภายในถ้ำอากาศหนืดจนเหมือนเดินผ่าความฝันชื้นแฉะ ไฟฉายส่องไปกระทบผนัง เผยให้เห็นหินงอกหินย้อยที่ไม่ได้มีรูปร่างเป็นแท่งหรือหยดน้ำธรรมดา แต่คล้ายซี่โครง โค้งเว้าราวกับโครงสร้างของร่างกายมหึมาที่แข็งตัวกลายเป็นหิน เกียร์ยกกล้องขึ้นถ่าย ภาพที่ปรากฏบนเลนส์กระจกกลับทำให้เขาขนลุก เพราะในแสงไฟอ่อน ผนังหินบางส่วน ดูเหมือนกำลังกระเพื่อมช้าๆเหมือนกล้ามเนื้อที่หายใจ สมภพนักมานุษยวิทยา ค้นพบสัญลักษณ์โบราณที่สลักไว้บนผนัง มันเป็นรูปทรงตาข่ายพันร่างมนุษย์ที่บิดงอ หัวกลับด้าน แขนขายืดยาวไม่ปกติ นี่ไม่ใช่อักษรที่รู้จัก อาจเป็นพิธีกรรมดึกดำบรรพ์ก่อนชนเผ่าปัจจุบันก็ได้ เขาพึมพำ สีหน้าครุ่นคิดปนหวาดกลัว เสียงหยดน้ำดังติ๋งติ๋งก้องสะท้อนรอบถ้ำแต่เกียร์กลับหน้าซีด เขาไม่ได้ยินแค่เสียงน้ำ แต่ได้ยินคำที่ซ่อนอยู่ในจังหวะนั้น ลึกลงไปอีก เจ้าจะได้เห็นสิ่งแรกที่เกิดขึ้นก่อนโลก เขาหันควับไปมองเพื่อนๆ แต่ไม่มีใครสะดุ้งเหมือนเขา ไม่มีใครได้ยิน และในความเงียบอันหนืดหน่วงนั้น ปู่แสงเงยหน้าขึ้น ดวงตาขุ่นมัวเหมือนคนถูกสะกด เขาพูดเสียงเบาจนแทบไม่เป็นเสียงมนุษย์ว่า มันตื่นแล้ว หลังจากเดินลึกเข้ามาเป็นชั่วโมง ทางเดินในถ้ำค่อยๆ กว้างออก ราวกับนำพาทุกคนเข้าสู่ท้องของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ ความชื้นหนาแน่นจนผิวหนังเหนอะหนะ รสเค็มโลหิตติดปลายลิ้นทุกครั้งที่สูดหายใจ แล้วเบื้องหน้าก็ปรากฏ แอ่งน้ำใต้ดิน กว้างมหาศาลจนไฟฉายส่องไม่ถึงขอบ ผิวน้ำมืดสนิทดั่งหมุกดำ ไม่มีการสะท้อนแสง ไม่มีแม้แต่เงาของพวกเขาที่ควรจะปรากฏ นี่มันไม่ใช่น้ำปกติ ดร.มีนาเอ่ยเสียงสั่น เธอยกไฟฉายกวาดซ้ำหลายครั้ง แต่ภาพที่เห็นก็ยังคงเดิม เพียงความว่างเปล่า อานันต์หย่อนก้อนหินลงไป ตูม เสียงกระแทกดังขึ้น แต่ไม่มีกระเพื่อมหรือระลอกคลื่นใด ๆ ตามมา เหมือนน้ำดูดซับทุกสิ่งจนหมดสิ้น เกียร์ยกกล้องขึ้นถ่ายอีกครั้ง แต่ภาพที่ปรากฏบนจอเล็กกลับทำให้เขาหายใจขัด เพราะกล้องไม่ได้บันทึกเพียงแอ่งน้ำ แต่มันบันทึกเงาของพวกเขา ทว่าร่างในเงานั้น บิดเบี้ยวผิดรูป แขนขางอกเพิ่ม ใบหน้าละลายเป็นรูพรุนคล้ายเหือกปลา ดวงตาผุดขึ้นบนหน้าผากและแก้ม ราวกับเงาสะท้อนคืออนาคตที่ร่างกายกำลังกลายไป ทุกคนดูนี่สิ เกียร์ยื่นจอกล้องให้เพื่อนๆ แต่ทันทีที่คนอื่นก้มดู ภาพก็หายไป เหลือแต่ความมืดเปล่า ดร.มีนาไม่ยอมแพ้ เธอหย่อนกล้องกันน้ำลงไปในแอ่ง ใช้สายเคเบิลเชื่อมกับจอมอนิเตอร์แบบพกพา ตอนแรกภาพใต้ผิวน้ำมีแต่ความมืด แต่ไม่นานก็ปรากฏบางสิ่ง เนื้อเยื่อขนาดมหึมา คล้ายผนังชีพจรที่หดขยายช้าๆ สัตว์น้ำรูปร่างประหลาดไร้ตาลอยผ่านเลนอย่างเชื่องช้า ร่างกายของมันโปร่งใส จนเห็นอวัยวะภายในที่ยังเต้นไหว สัญญาณภาพพลันกระตุก เครกซ่า ก่อนดับสนิท เหลือแต่หน้าจอดำสนิทกับเสียงแผ่วคล้ายการหายใจใต้น้ำ เหมือนมันกำลังเฝ้ามองเรา สมภพพูดเสียงแผ่ว มือกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ ความเงียบถาโถมให้ทุกคนรับรู้โดยไม่ต้องเอ่ยว่า ในความมืดใต้แอ่งนั้น มีบางสิ่งกำลังตื่นอยู่ และมันไม่ได้เพียงเฝ้ามองเท่านั้น มันกำลังเรียกพวกเขาให้ก้าวลงไป และในห้วงวินาทีที่ความเงียบกดทับ เกียร์กลับได้ยินเสียงกระซิบอีกครั้ง ดังชัดเจนจนขนลุกไปทั้งราง เจ้าคือเงาของทะเล จงสลัดเปลือกเนื้อมนุษย์ แล้วหวนกลับสู่ความจริง เขามองผืนน้ำมืดสนิท ดวงตาเริ่มพร่ามัว รู้สึกเหมือนร่างกายกำลังโอนเอนจะก้าวลงไปโดยไม่รู้ตัว เสียงกระซิบในหัวเกียร์ดังหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนคลื่นน้ำซัดซ้ำจนแทบทำให้เขาเสียสติ ลงมา สู่บ้านแท้จริงของเจ้า ขาข้างหนึ่งของเกียร์ก้าวเลยขอบหิน เข่าเริ่มสั่นไหวเหมือนจะหล่นลงไปในแอ่งมืดนั้น เกียร์ระวัง อานันต์พุ่งเข้าไปคว้าแขน แต่แรงดึงกระทันหันทำให้ทั้งสองเซหลัก ร่างของอานันต์เซถลาไปชนสมภพจนทุกคนกลหน และเสียงตูมก็ดังก้องถ้ำ ดร.มีนาเบิกตากว้าง ปู่แสงใคร่ตกลงไป
ร่างที่พลัดตกคือสมภพ เขาดิ้นพร่าในน้ำมืด มือกวัดแกว่งเหมือนหาทางกลับขึ้นมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าทุกคนทำให้เลือดในกายแข็งตัว เนื้อหนังของเขาเริ่มเปลี่ยน ไม่ใช่ถูกกัดกิน ไม่ใช่ละลาย แต่ถูกเขียนใหม่ แขนทั้งสองบิดงอจนกระดูกปริแตก แล้วงอกออกเป็นแขนเล็กๆ อีกสี่ข้าง ผิวหนังตามลำตัวแตกออกเผยเหงือกสีแดงสด พองขยาย สูดน้ำเข้าไปแทนอากาศ ปากเล็กๆ ผุดขึ้นตามแขนหน้าอกและขา ทุกปากขยับพรืดพราดราวกับร้องเสียงเดียวกัน พระเจ้า มันกำลังวิวัฒน์ร่างกายของใหม่ ดร.มีนาเอามือปิดปาก น้ำตาคลอ สมภพยังคงร้อง แต่เสียงนั้นแปรเปลี่ยนเป็นเสียงฟองน้ำแตก ปุ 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 เหมือนการพ่นลมของสัตว์น้ำ เขาถูกดึงลึกลงไปในความมืด ก่อนร่างครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นเหนือผิวน้ำอีกครั้ง สายตาพร่ามัวหลายคู่จ้องมาที่เพื่อนๆบนขอบถ้ำ เกียร์ทรุดตัวลง มือสั่น เขารู้สึกถึงแรงดึงในหัวใจ เหมือนเสียงกระซิบกำลังยินดี เจ้าจะตามไปในไม่ช้า ทันใดนั้น ผิวน้ำรอบๆสมภพพลันแตกกระจาย สิ่งมีชีวิตมหึมาโผล่ขึ้นมาเพียงเสี้ยววินาที ผิวหนังโปร่งใส เต็มไปด้วยปากเล็กๆ นับร้อยที่ขยับพรืดพราดในความเงียบ ก่อนมันจะหายกลับไปในความมืด ปู่แสงคุกเข่าลงบนพื้น ริมฝีปากสั่นระริกพึมพำถ้อยคำที่ไม่มีใครเข้าใจ ดวงตาขุ่นมัวของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา มันเลือกแล้ว มันได้เหยื่อรายแรกแล้ว อานันต์พยายามดึงเกียร์ให้ลุกขึ้น เราต้องหนีออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่ก่อนที่ทุกคนจะก้าวถอย เสียงดังครึก ครืดก้องขึ้นรอบถ้ำ หินงอกหินย้อยบนเพดานเริ่มสั่นไหว ไม่ใช่เพราะแผ่นดินไหว แต่เหมือนซี่โครงของสิ่งมีชีวิตกำลังขยับหายใจ และแอ่งน้ำตรงหน้าปู่แสง ไม่ได้เป็นเพียงบ่อน้ำ แต่มันคือปากของสิ่งที่นอนหลับใต้ภูเขานี้ เสียงครืด ครืด ดังสะท้อนก้องทั่วโพรงหิน ความมืดรอบกายไม่ใช่เพียงความว่างเปล่าอีกต่อไป แต่คือการหายใจของสิ่งที่ใหญ่เกินจะจินตนาการได้ อานันต์กวาดไฟฉายไปรอบๆ แสงสะท้อนบนผนัง เผยให้เห็นหินงอกหินย้อยที่ค่อยๆ เคลื่อนไหวช้าๆ มันไม่ใช่หิน หากแต่เป็นซี่โครงและเส้นเอ็นที่แข็งตัวราวกับหินมานานพันปี ตอนนี้กำลังตื่น ไม่ นี่ไม่ใช่ถ้ำ มันคือร่างกาย ทันใดนั้น พื้นใต้เท้าทุกคนสั่นไหวแรงเหมือนชีพจรเต้น ตุบ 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 ดร.มีนาล้มลงคุกเข่า มือทั้งสองกุมหูเมื่อเสียงนั้นแทรกเข้ามาในกระโหลก ไม่ใช่แค่เสียงหัวใจเต้น แต่คือการสื่อสาร เจ้าคือเศษเสี้ยวของข้า เจ้าหลงทางนานเกินไป เกียร์ตัวสั่น หัวใจเขาเต้นสอดประสานกับเสียงนั้นพอดีทุกจังหวะ เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ มันเรียกผม มันคือส่วนหนึ่งของเรา ปู่แสงหัวเราะสั้นๆ เหมือนคนบ้าก่อนพูดด้วยน้ำเสียงแหบพร่า โอ้โหใช่แล้ว สิ่งนี้คือทะเลแรกที่อยู่ก่อนแม้กระทั่งท้องฟ้าและแผ่นดิน เราทั้งหมดเป็นเพียงเศษเนื้อที่แยกออกจากมัน จู่ๆผนังถ้ำด้านหนึ่งแตกออก เผยโพรงลึกที่ส่องประกายสีแดงสลัว ทุกคนได้ยินเสียงเหมือนการสูบฉีดเลือดดังกังวานจากภายใน ราวกับหัวใจยักษ์กำลังทำงานอย่างเชื่องช้า ดรมีนามองโพรงนั้นตาโต นั่นคือหัวใจของมัน ภาพที่เห็นตรงหน้าไม่ต่างจากฝันร้าย ก้อนเนื้อขนาดมหึมาเต้นยวบยาบ เส้นเลือดหนาทาบไปตามผนังหินราวกับเถาวัลย์พ่นไอคาวเค็มออกมาทุกจังหวะ เราต้องออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ อานันต์ตะโกน แต่เมื่อพวกเขาหันกลับ เส้นทางที่เดินเข้ามากลับปิดตาย หินงอกหินย้อยหลายแท่งขยับบิดมาบดบังทางออกแน่นสนิท เหมือนซี่โครงที่หุบเข้าปิดกรงอก เสียงหัวใจเต้นดังขึ้นเรื่อยๆจนแทบทะลุแก้วหู ไม่ต้องหนี จงกลับมา จงละทิ้งร่างมนุษย์ และรวมเป็นหนึ่งเดียวกับคา เกียร์ทรุดตัวลงกับพื้น มือสั่นสะท้าน ดวงตาเริ่มมีม่านขาวคลืบเข้ามาเหมือนกำลังจะเป็นตาของปลา เขาหันไปมองเพื่อนๆด้วยรอยยิ้มแปลกๆขาก ผมจะไปหามัน เกียร์ยืนงนเงนเหมือนคนละเมอ ร่างสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยแรงผลักดันบางอย่าง เขาก้าวเท้าเข้าไปในโพรงหัวใจสีแดงสลัวทีละก้าว เสียงหัวใจมหึมาเต้นตุบ ตุบ ตุบ ก้องกังวานในอกทุกคน แต่สำหรับเกียร์มันกลับกลายเป็นทำนองลุ่มหลง เกียร์หยุดนะ ดรมีนาพุ่งเข้าไปคว้าแขน แต่เขาสะบัดออก แรงของเขาผิดจากมนุษย์ปกติ กล้ามเนื้อปูดบวมเส้นเลือดขยายจนผิวหนังเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินคล้ำ นายไม่เข้าใจ เกียร์หันมาพูด ดวงตาที่เคยเป็นสีน้ำตาลกลับซีดขาวโปร่งใสเหมือนกระตาปลา นี่ไม่ใช่การตาย แต่มันคือการกลับบ้าน เขาก้าวลงไปในโพรงหัวใจแดงสลัว กลิ่นคาวเค็มปนสาบเลือดกระแทกจมูกทุกคน จังหวะเต้นของหัวใจยักษ์ดังขึ้นเรื่อยๆ จนโลกทั้งถ้ำสั่นสะเทือน ทันใดนั้น เนื้อเยื่อจากผนังโพรงยื่นออกมาเหมือนหนวด เส้นหนึ่งพันรอบลำตัวเกียร์ อีกเส้นแทงทะลุเข้าที่หน้าอก เลือดพุ่งกระเซ็น แต่เกียร์กลับร้องออกมาไม่ใช่เสียงเจ็บปวด หากแต่เป็นเสียงครางแห่งความสุขวิปลาส
ร่างเขาเริ่มแปรเปลี่ยนต่อหน้าต่อตา ผิวหนังโปร่งใสจนเห็นอวัยวะภายในเคลื่อนไหว ปอดแปรสภาพเป็นถุงเหงือกที่หุบขยายสูดอากาศ คละเคล้า แขนสองข้างแตกแยกออกเป็นกิ่งเนื้อเล็กๆหลายเส้น คล้ายปะการังมีชีวิต สั่นไหวช้าๆ ด็อกเตอร์มีนาร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่ มันกำลังหลอมรวมเขา อานันต์ยืนตะลึง ใบหน้าเปื้อนเหงื่อ เขารู้ดีว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้าไม่ใช่เพียงการเปลี่ยนร่าง แต่คือการคืนสู่ร่างต้นกำเนิด ร่างที่มนุษย์ไม่ควรเห็นหรือจดจำ ปู่แสงยกมือขึ้นเหมือนสักการะ ดวงตาขุ่นมัวเปล่งประกายแปลกประหลาด เขาได้รับเกียรติ ได้กลับเป็นหนึ่งกับทะเลแรกเริ่ม ทันใดนั้น หัวใจมหึมาส่งเสียงเต้นโครมคราม หนวดเนื้ออีกหลายเส้นแผ่กระจายไปทั่วโพรง บางเส้นเริ่มเลื้อยเข้าหาอานันต์และด็อกเตอร์มีนา ช้าๆ ราวกับเชิญชวน เสียงกระซิบดังขึ้นในหัวทุกคน คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงนับร้อยทับซ้อน ประสานกัน มาร่วมกัน ละทิ้งร่างเนื้ออันอ่อนแอ หลอมรวม สู่นิรันดร์แห่งทะเลมืด อนันต์คว้ามือดรมีนาแน่น เราต้องหนี ไม่อย่างนั้นเราจะจบเหมือนเขา แต่เมื่อทั้งสองหันกลับไป พวกเขาพบว่าเส้นทางที่เคยปิดตายกำลังบิดตัวเองให้แยกออก กลายเป็นทางเดินใหม่ มืดมิดและเปียกชื้น ราวกับลำคอของสัตว์ประหลาดขนาดมหึมา และในความมืดนั้น ดวงตาเรืองแสงสีซีดหลายคู่ค่อยๆลืมขึ้นทีละดวง ราวกับสิ่งที่หลับไหลอยู่กำลังรอคอยพวกเขาอยู่ เสียงหัวใจของสิ่งมหึมาเต้นก้องกังวาน ราวกับกลองพิธีกรรม ตุบ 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 ทุกจังหวะสั่นสะเทือนเข้ากระดูกสันหลัง อนันต์และดรมีนาจับมือกันแน่น หอบหายใจรัว ราวกับถูกจมลงในน้ำ แม้อากาศยังอยู่รอบกาย เส้นทางเบื้องหน้าซึ่งเพิ่งเปิดออกมืดดำเหมือนหลอดอาหารของสัตว์ยักษ์ ผืนชื้นแฉะราวกับก้าวเดินอยู่บนลิ้น สิ่งที่ร้ายกว่านั้นคือ ดวงตาหลายคู่ที่เรืองแสงซีดๆค่อยๆลืมขึ้นบนผนังทั้งสองข้าง แต่ละคู่กระพริบไม่พร้อมกัน เหมือนกำลังสำรวจเหยื่อใหม่ เราต้องออกไป อานันต์กระซิบแม้เสียงสั่น แต่ดรมีนากลับหยุดนิ่ง น้ำตาเอ่อคลอ เธอหันมามองเขา ดวงตาเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขุ่นคล้ำ คุณไม่รู้สึกเหรอ เสียงมันอบอุ่นเหมือนอ้อมกอดแม่ ทันใดนั้น หนวดเนื้อเล็กๆ จากผนังโผล่ออกมาโอบรัดแขนขาเธอ ดรมีนาไม่ได้กรีดร้อง แต่กลับยื่นแอนออกไปหามันด้วยสีหน้าเปี่ยมสุข ร่างของเธอค่อยๆ ถูกดึงเข้ากับผนัง เนื้อหนังละลายเชื่อมติด กลายเป็นปะการังเนื้อมีชีวิต แขนขาของเธอแยกออกเป็นกิ่งเนื้อโปร่งใส มีตาเล็กๆ ผุดขึ้นตามปลายกิ่งหลายสิบดวง กระพริบมองอนันต์อย่างพร้อมเพรียง มีนา อานันต์ร้องเสียงแตก พยายามดึงเธอออก แต่สายหนวดกลับฟาดเขากระเด็น เขาลุกขึ้น หัวใจเต้นแรง น้ำตาไหลพราก เขารู้ตัวว่าเหลือเพียงเขาเพียงคนเดียว เกียร์ในร่องครึ่งมนุษย์ครึ่งสัตว์ปรากฏขึ้นจากเงามืด เขายิ้ม เผยเหงือกเต้นขยายข้างแก้ม เสียงนับร้อยประสานออกมาจากปากเล็กๆ ที่ขึ้นตามแขนและลำตัว ไม่ต้องกลัว เจ้าจะไม่เดียวดาย อนันต์หอบหายใจ ก้าวถอยหลังจนถึงขอบแอ่งน้ำมืดเบื้องต้น เขาจ้องลงไป ผิวน้ำยังคงไม่สะท้อนเงาใดๆ มีเพียงความว่างเปล่าอันลึกไร้ก้อนเหว เสียงกระซิบซัดสาดเข้ามาในหัว จนเขาแทบแตกสลาย ก้าวลงมา สละเนื้อเปราะบาง แล้วเจ้าจะได้เห็นทะเลแรกเริ่ม อานันต์กรีดร้องสุดเสียง ไม่รู้ว่าด้วยความกลัวหรือความสิ้นหวัง ก่อนจะก้าวลงไปในแอ่งนั้นเอง ร่างทั้งรางถูกความมืดกลืนหาย ไม่มีเสียงกระแทก ไม่มีคลื่น เพียงแต่เสียงเงียบงัน คืนนั้นเอง ชาวบ้านริมภูเขาต่างสะดุ้งตื่น เมื่อได้ยินเสียงประหลาดดังลอดออกมาจากในถ้ำ มันไม่ใช่เสียงสัตว์ ไม่ใช่เสียงน้ำตก หากแต่เป็นเสียงหายใจของทะเลที่ก้องกังวานไปทั่วหุบเขา บางคนอ้างว่าในคืนเดือนมืด เมื่อมองไปยังปากถ้ำจะเห็นดวงตาเล็กๆ หลายสิบคู่จ้องกลับมา และหากเงี่ยหูฟังดีๆ จะได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ เสียงเรียกหาเหยื่อรายใหม่ ให้ก้าวเข้าสู่ความมืดนิรันดร์แห่งทะเลใต้ภูเขา จบบริบูรณ์ ท่านผู้ชมชอบผลงานของเรา ไม่เป็นการรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆ ของเรา ฝังไว้ในจิตในใจทุกท่านด้วยนะครับ